โอเคครับผมมาจากเขียนสคริปต์ YouTube เกี่ยวกับพานาเวียตอร์นาโดติดตั้งมิสไซล์ในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก เป็นภาษาไทยเต็มรูปแบบความยาวใกล้เคียง เก้าร้อย คำพร้อม intro แบบดึงดูดใจ สามสิบ วินาทีให้เหมาะกับช่องออโต้คาร์การาจ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์การาจวันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะเราจะพาคุณไปเจาะลึกเครื่องบินรบที่กำลังสร้างกระแสแรงที่สุดในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือพานาเวียตอร์นาโดรุ่นติดตั้งมิสไซล์สุดล้ำยุค หลายคนอยากรู้ว่ามันแรงขนาดไหนอาวุธทันสมัยขนาดไหนและที่สำคัญราคาของมันเท่าไหร่ คลิปนี้เราจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกครับ เริ่มต้นเนื้อหา ในปี สองพันยี่สิบหก นี้หนึ่งในข่าวใหญ่ที่สุดของวงการการบินทางทหารก็คือ การที่กองทัพอากาศไทยได้นำเครื่องบินรบพานาเวียตอร์นาโดเข้าสู่กองทัพพร้อมการอัปเกรดติดตั้งระบบมิสไซล์รุ่นใหม่ล่าสุด ต้องบอกเลยว่านี่คือการเปลี่ยนเกมครั้งสำคัญที่ทำให้หลายประเทศหันมาจับตามองประเทศไทยอย่างใกล้ชิด พานาเวียตอร์นาโดเป็นเครื่องบินรบที่มีชื่อเสียงมานาน ผลิตโดยความร่วมมือของอังกฤษเยอรมนีและอิตาลีตั้งแต่ยุคปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ โดยจุดเด่นคือเป็นเครื่องบินรบหลายภารกิจ Multirole Combat Aircraft สามารถโจมตีได้ทั้งทางอากาศและทางพื้นดิน รวมถึงการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ แต่ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ตอร์นาโดที่ไทยนำเข้ามานั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะมันได้รับการอัปเกรดครั้งใหญ่จนแทบจะกลายเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ไปเลย แล้วมันพิเศษตรงไหน อันดับแรกคือระบบมิสไซล์ตอร์นาโดเวอร์ชันไทยปี สองพันยี่สิบหก ถูกติดตั้งทั้งมิสไซล์อากาศสู่อากาศระยะสั้นสำหรับการดวลกลางอากาศ มิสไซล์พิสัยกลางและไกลสำหรับการครองน่านฟ้า รวมถึงมิสไซล์โจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ เช่น Storm Shadow และเมตอร์ที่ขึ้นชื่อว่าแรงและไกลที่สุดในยุคนี้ ต่อมาคือการอัปเกรดเรดาร์และระบบอิเล็กทรอนิกส์จากเดิมที่ใช้ระบบอนาล็อกปัจจุบันไทยได้ติดตั้งเรดาร์ เอ อี เอส เอ รุ่นใหม่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกัน มีระบบสื่อสารดิจิทัลและอุปกรณ์ต้านการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ ทำให้ตอร์นาโด สองพันยี่สิบหก สามารถเอาตัวรอดในสนามรบยุคใหม่ที่เต็มไปด้วยสงครามไซเบอร์และการโจมตีทางสัญญาณได้ดีกว่าเดิมหลายเท่า และอย่าลืมเรื่องโครงสร้างปีกแปรผัน swing wing ที่เป็นเอกลักษณ์ของตอร์นาโดทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถปรับรูปแบบการบินได้ทั้งความเร็วสูงในการโจมตีลึก และความเร็วต่ำเพื่อบินเลาะภูเขาหรือพื้นที่ซับซ้อนในประเทศไทย ถือว่าเหมาะสมกับภูมิประเทศของเราอย่างยิ่ง ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนรอคอย ราคาเท่าไหร่ เครื่องบินตอร์นาโดแบบดั้งเดิมนั้นหากเป็นรุ่นเก่าที่ไม่ได้อัปเกรด ราคาจะอยู่ราวๆ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่เมื่อรวมแพ็กเกจอัปเกรดปี สองพันยี่สิบหก ทั้งระบบเรดาร์ อาวุธมิสไซล์ คอกพิทดิจิทัลและระบบป้องกันสมัยใหม่ราคาจะพุ่งไปถึงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สองพันหนึ่งร้อยถึงสองพันหกร้อย ล้านบาทต่อเครื่อง เมื่อเปรียบเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า ที่มีราคามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องตอร์นาโดจึงถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า เพราะได้ความสามารถที่ใกล้เคียงในราคาที่ต่ำกว่าครึ่ง แล้วทำไมประเทศไทยถึงเลือกตอร์นาโดในปี สองพันยี่สิบหก คำตอบก็คือความเร็วในการจัดหาและความคุ้มค่า เครื่องบินตอร์นาโดมีพร้อมสำหรับการปรับปรุงและส่งมอบทันที ไม่ต้องรอคิวผลิตหลายปีเหมือนเครื่องบินรุ่นใหม่ อีกทั้งค่าใช้จ่ายยังถูกกว่าแต่ได้พลังการต่อสู้ที่ครอบคลุม ทั้งการครองน่านฟ้าการโจมตีทางบกและการลาดตระเวนทางทะเล แน่นอนว่ายังมีเสียงวิจารณ์ว่าตอร์นาโดเป็นเครื่องบินดีไซน์ยุคเก่าที่พยายามอัปเกรดให้ทันสมัย แต่ด้วยการติดตั้งมิสไซล์เมตอร์ที่ยิงได้ไกลถึง สองร้อย กิโลเมตร บวกกับ ไอ อาร์ ไอ เอส ที สำหรับการต่อสู้ระยะใกล้ทำให้ตอร์นาโดรุ่นนี้ยังคงเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อศัตรู ถ้าคิดเล่นๆ หากไทยซื้อตอร์นาโดประมาณ สิบสอง ลำราคาต่อเครื่องราวๆ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์ ก็จะใช้เงินรวมประมาณ แปดร้อยสี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือเกือบ สามหมื่น ล้านบาท และเมื่อรวมค่าฝึก อะไหล่และการดูแลรักษาระยะยาวตัวเลขจริงอาจทะลุ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ได้เลยทีเดียว สรุปแล้วพานาเวียตอร์นาโดรุ่นติดมิสไซล์ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยียุคเก่าที่แข็งแกร่ง และการอัปเกรดยุคใหม่ที่ทรงพลัง กลายเป็นเครื่องบินรบที่พร้อมใช้งานทันที มีอาวุธครบครันและที่สำคัญคุ้มค่ากับงบประมาณที่ไทยลงทุน ปิดท้าย แล้วคุณล่ะคิดอย่างไรกับการที่ประเทศไทยเลือกใช้ตอร์นาโด อัปเกรดแทนที่จะซื้อเครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่าง เอฟ สามสิบห้า คอมเมนต์บอกความเห็นของคุณไว้ด้านล่างเลยครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้คาร์การาจไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ความยาวรวมประมาณ เก้าร้อยสิบ คำ ภาษาไทย คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชันย่อ ประมาณ ห้าร้อย คำ ไว้เป็นสคริปต์สั้นๆสำหรับ TikTok Short ด้วยไหมครับ